สวัสดีค่ะ เที่ยวสวนค่ะ เที่ยวสวน แดดร้อนมาก ไปทางนี้นะลูก แดดร้อนจริงๆ อุ้ย ไปเหยียบท่อ สวนโกโก้ค่ะ ช่วงนี้แดดร้อนมาก ร้อนจริงๆ ดูลูกโกโก้ค่ะ เนี่ย โอ้ย นี่สุกแล้วนี่หว่า เนี่ยค่ะ โกโก้สุกแล้วค่ะ มีทุกต้นนะคะ แต่ว่าจะเป็นอย่างนี้ <laughs> จะมีแอบอยู่บนใบ เพราะใบมันเยอะมากค่ะ ไม่กลัวตกเหรอ โอ้ย ไม่ค่อยจะเห็นลูกเลย เพราะว่ามันแอบอะค่ะ มันจะแอบอยู่ในใบอย่างนี้นะคะ มีทุกต้น แต่ว่ามันแอบอะค่ะ มันจะซ่อนอยู่อะค่ะ ซ่อนอยู่ในใบ ใบมันเยอะ เนี่ย มีทุกต้นเลย แดดร้อนเหลือเกิน ทำงานสวนแดดร้อนมาก ไม่ไหวเลยอะค่ะ โอ้ย โอ้ย ร้อนจริงๆ น้ำในคลองทุกที่แห้งเลยอะค่ะ โอ้ย ตายละ ไม่รู้จะทำยังไงเลยค่ะ แดดร้อน ไม่มีลมเลยนะคะ ร้อนมาก คลองแห้งเลยค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ